อันนี้ก็กลับขึ้นมาเฮาก็มาเอาของเก่าเฮานั่นล่ะ
ครับ แสดงว่ามันมาตั้งแต่ของเก่า
มาตั้งแต่เก่าแต่ก่อน
ครับ แล้วก็เลยขึ้นมาชาตินี้ก็เลยมาเป็นจั่งซี้เนาะปู่
มันก็เป็นจังซี่ล่ะ อันนี้มันตำหนิติเตียนกันมาได้ ข้อยมักอันนี้เจ้ามักอันนั้น ทุกคนทุกมักคนละอย่างซั่น
ครับ ฟังคำเทศน์คำสอนจาก ปฏิปทาครูบาอาจารย์นี่แหละครับ ผมก็ได้
อันนี้บ่ อันนั้นผู้ใดอิจฉาผู้ใดมันก็ขึ้นอยู่กับ กรรมพาไปเนาะ
ครับ
กรรมไผกรรมมัน คือจังบวชนี่แล้วกรรมบวชมันมีจึงได้มาบวช คันหมดบ่มีกรรมบวชนี่มาอยู่ได้จั่งใดนั่งอยู่นี่ได้ออกฮ้อนออกร้นก็หนี
ครับ
มันขึ้นกับบารมีเก่าเราเคยเฮ็ดมา
สาธุ
มัน บ่มีหยังเฮานุ่งผ้าเหลืองที่มันก็ขออยู่ได้หมดมื้อยังค่ำก็ได้
ของผมนี่มาด้านนี้เลยแม่นบ่ปู่
มาด้านนี้แหละ ให้มาด้านนี้วันต่อไปสิไปด้านอื่นก็ว่าได้มันบ่มักหลายวันต่อไป คันมาบ้านนี้ด้านนี้แหละโอ้ยมัน ปึ๊บปับมันละตื้นหัวใจเฮารถมักเจ้า
ครับ
ไปนั่นแหละ มันคนละทางกันว่า ยังว่า ผู้ว่าที่มาเข้านาคมื้อ สิ้นเดือนนี้ก็เว้าให้มันฟังอยู่ถ้าดวงมึงมีมึงเคยสร้างมาแต่ก่อน บุญญาบารมีมึงเคยสร้างทางนี้มาแต่ก่อนมา คันบ่มีแต่แล้วเห็นได้มึงก็มาบ่ได้ดอกว่าซั่น บอกมัน มันว่าจังได๋ไปอยู่ไสก็จดจ่ออยู่ ทางอยากบวชเนี่ยมันสิแม่นแล้วล่ะว่าซั่นดอก คันผู้มันบ่มีบุญบวชบุญทางนี้ล่ะมันเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่มา
แต่ว่าก็ไปด้านนี้ตลอดนะผมก็ได้เนาะ ก็เดินถูกทางคือเก่าอยู่มาปู่ผม
มันก็เดินเฮาก็เดินถูกทางแล้วตัวนี้
ครับ
แม่นคันเฮาเดินบ่ถูกทางนี่มันไปมันก็ใครบ่ใครมีคนหยังกับเฮาดอก อันนี้เฮาไปไสเขาเจ้าก็นั่นแสดงว่า ทางเฮาไปทางนี้
ครับ
ไปไสเขาก็เปิดทางให้เฮาเลย บ่ได้มีแนวของแนวคาอันใด
สาธุ ลูกสิจำไว้
คือ หลวงพ่อนี่แต่ก่อน กับบ้านนี่ล่ะแต่บวชมาบ่คิดว่าสิได้มาอยู่บ้านเจ้าของ หนีหลายเที่ย หนีแล้วหนีแล้วมันก็หนีบ่พ้นบ้าน เอาไปมาเป็นผู้ปกครองวัด บัดนี้มันได้หลักฐานหมดเลยเด้มันนะ
ผมนี่สิไปทางโลกุบ่ได้บ่ปู่ต้องมาทางโลกีเลยอย่างเดียวเลยบ่ครับ
นี่เรามาทางนี้แหละ คันอยากรู้ว่าโลกุตระ นั่งเบิ่งเอา
ครับ
คันมันติดยาวๆเลยแม่น อธิษฐานจิตเฮาอธิษฐานจิตเราจ้ะ
ครับ
อธิษฐานมันคันมันติด มัน ยามใดก็มักเด้ยามใดก็มักเด้ล่ะแม่น คือหลวงตานี่ หลวงปู่ กลางคืนบ่ได้นอนหลายน้ำมันน้ำเมืองพุ่นเด้ คืนละตี